Holla, holla, we going out tonight, this right. We certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง mykmeken ใครไม่เคนมีเคนจ้ามาด้วยนะจ้า ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย จริงๆนะ ไม่เจอกันนานหลายรอบละ ทุกครั้งที่กลับมาเนี่ยก็จะเปิดด้วยประโยคที่ว่าไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย คือชีวิตเรามันแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คนดูก็เติบโตไปกับฉันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้มาเป็นปรัชญากูงงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะวันนี้มาทำ reaction แบบรวบตึงให้อีกเช่นเคย เพราะว่าคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยฉันจะไม่อ้างละ ไม่มี feel ไม่มี feel ทำเลยมารวบตึงให้ทีเดียวดีกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ดีก็มี feel ขึ้นมาก็เลยโอเคงั้นรวบรวบให้เลยดีกว่านะคะ กับการ reaction ครั้งนี้ก็เป็น1โซโล่แล้วก็1 girl group ที่เพิ่งเดบิวต์เลยนะคะทุกคนกับการ reaction การกลับมาของ JEON SOMI และ KiiiKiii ค่ะ ซึ่งเราจะ reaction ใน part ของโซมีก่อนดีกว่า ซึ่งโซมีรอบนี้ก็คือเขาปล่อยมาเป็น EP ที่ 2 ของตัวเองเลยนั่นเองก็มีชื่อ EP ว่า Chaotic and Confused นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยเพลง Extra มา ซึ่งเอาจริงๆอะฉันชอบแบบฟังได้ในวันที่แบบเรื่อยๆ สามารถแบบสตรีมมิ่งได้แบบวันชิลๆนั่งทำงานอยู่ได้เลยสำหรับฉันใน part ของเพลงนั้น แล้วก็มิวสิกวิดีโอคือฉันชอบมาก ฉันชอบงานมิวสิกวิดีโอของตัวนั้นมากจริงๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้เขากลับมาเป็นอีกหนึ่งเพลงไม่รู้อันนี้มันคือ title หรือเปล่า กับเพลงที่มีชื่อว่า Closer นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะไปที่ KiiiKiii กันต่อ KiiiKiii มารอบนี้เป็น digital single ที่มีชื่อว่า Dancing Alone นั่นเองตัดภาพไปตอนอัลบั้มที่แล้วเนี่ย สรุปก็คือ I Do Me คือเพลง title ใช่ปะก็ฉันชอบ I Do Me ที่สุดในบรรดาเพลงของทั้งหมดที่แบบปล่อยออกมานะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือได้กลิ่นว่าเด็กๆพูดกันหรือว่าค่ายพูดกันไม่แน่ใจว่าแบบถ้าคุณชอบ I Do Me เนี่ย เพลงนี้คุณจะต้องชอบ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เอาโซเมียนก่อนดีกว่านะคะทุกคนกับ Let's go โอ้หยดน้ำแล้วโอ้ซาวบิวมันจะดี
Call me a beautiful girl, and I'ma let this body work.
เฮ้ย
'Cause when it's you and I,
เอา sampling มาเหรอ
I'ma need you closer. When I'm looking in your eyes, I forget about the time. Oh, when we start to sway, it's like I'm Losing my mind, and I never thought that we would end up with each other.
โห
Oh, got you in my arms underneath those lights. You'll be my oasis for tonight. I love the way you driving me crazy.
ดีนะ แต่ฮุกไม่เอาแบบตอนต้น
Call me up.
โอ้ เป็นแบบตอนต้น อู้ MV
One more kiss, so sweet and bitter. Beautiful, yeah, we look like this. Beautiful girl.
มีความ hyperpop หน่อยๆ
Give me one more kiss, so sweet and bitter. Beautiful, yeah, we look like this. I'm your world, I'm your beautiful, yeah, we look like this. Going downtown and you're spinning me round with your hands on my waist and the music real loud.
ชอบทุกท่อนยกเว้นการเอา sampling มา
And I wanna say, stay right here forever.
โตขึ้นนะเป็นโซมีที่โตขึ้น
Oh, got you in my arms underneath those lights. You'll be my oasis for tonight.
กึ่งความ contem อยู่
I love the way you driving me crazy.
โอ้ อันนี้น่าจะ เป็นการ generate ขึ้นมา โอ้เป็นตัวเอง
Call me up.
โอ้
One more kiss, so sweet and bitter. Beautiful, yeah, we look like this.
ใช้การ generate จริงๆ
Beautiful girl. Give me one more kiss, so sweet and bitter. Beautiful, yeah, we look like this. I'm your world, I'm your beautiful, yeah, we look like this.
โอ้ พูดถึงตัวเองปะ Cause you're beautiful girl อะ อยากเข้าใจคุณมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ จบแล้วการ reaction นะคะทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นงาน generate ไม่รู้ว่าใช้ AI generate จริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าดูรูปแบบการทำอะไรต่างๆ คือถ้าสมมติว่าใช้ทีมงานที่ทำตัวนี้ขึ้นมาจริง ๆ ที่แบบมีทีมงานvirtual มีทีมงาน effect ทำ CG ต่างๆ ขึ้นมาจริง ๆ วางตัวกราฟิกขึ้นมาจริง ๆ ก็นับถือ appreciate มากว่าถ้าเป็นงานที่ใช้ AI ขึ้นมาก็คิดว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีบรรยายบอกไหมว่างานนี้มันมาจาก AI เพราะรูปแบบการทำงานต่างๆ มันดูเป็น AI generate มากจริง ๆ ส่วนเพลงก็คือ คือฉันอะเป็นคนไม่ค่อยอินกับการเอา sampling เก่าๆมาทำอยู่แล้วด้วย nature ตัวฉัน ฉันอยากได้อะไรที่มันสดใหม่หรือว่าแบบความใหม่ของตัวผลชิ้นงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยการเอา sampling มาเอาดนตรีมาได้แบบให้ remind ถึงอะได้ get feel รู้สึกว่าเฮ้ย เออมันมีความแบบหยิบตัว sampling ตรงนี้มาเอามาใช้ในตัวเพลงนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเอามาทั้ง part แบบการร้องเลยแล้วมาเป็น hook อีกมันเลยรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวอะไรสำหรับฉันในการ comeback ครั้งนี้ในการแบบปล่อยตัวซิงเกิลนี้มาเหมือนปล่อยมา เพราะว่าต้องมี MV อ่ะฉันดูจากงาน production ที่คือมันก็ต้องขึ้นโครงจริงๆ ดูจากทรงเหมือนจะต้องขึ้นโครง blah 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 แบบในการทำตัวงานขึ้นนี้ขึ้นมา แต่ว่าใน part ของการใช้ location หรือว่าการตั้งใจวาง direction ต่างๆ คือดูมีความแบบคิดมาแล้วว่าจะใช้ AI ในการ generate ให้เพลงนี้มันดูมิวสิกวิดีโอขึ้นมาเออฉันคิดแบบนั้น ส่วนเพลงก็มีความดีมากขึ้นได้เห็น somi ที่รู้สึกว่าบั้มนี้เขาโตขึ้นนะเขา respect อะไรต่างๆ ที่มันนอกเหนือจากคำว่าเพลงป๊อปทั่วๆไปที่แบบเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วจริงๆ เออใช่ก็เป็นอีก vibe หนึ่งที่คิดว่าคนน่าจะชอบ คนที่ชอบเพลงนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะชอบมีความ hyper pop อยู่ประมาณหนึ่งเออส่วนฉันอาจจะเลยๆทั้งตัวมิวสิกวิดีโอทั้งตัวเพลงอาจจะแบบไม่ได้ catch มาก เผลอๆชอบ part ธรรมดามากกว่า part ของตัวท่อนฮุกด้วยซ้ำไปอ่ะเออใช่แอบเสียดายแต่ไม่เป็นไรเรามีextra อยู่ อาจจะเป็นเพลงที่โอเคงั้นหยิบมาทำมิวสิกวิดีโอดีกว่า ไม่รู้ว่าความตั้งใจแรกมันเป็นอย่างไรบ้างเออใช่แต่ว่านี่ใน part ของการ reaction การดูครั้งแรกนะคะทุกคน ไปกันต่อกับ KiiiKiii ดีกว่านะคะทุกคนเนี่ยอุ้ยมีความเป็นสาวป่าชาวไร่อีกแล้วนะคะ สาวชาวสวน happy คนเลี้ยงหมูอะเฮเดอะนี่พักต่อปะ
When I'm dancing alone, I'm not dreaming alone, I can feel it.
อู้
두 번 다시 난 널 찬란한 순간을 느껴 feel it. Ponytail 앉아봐
Ponytail
묶어줄게 just a little higher. Cherry slush, icy cold, so hot. 둘이 너부터 한 모금. 쓸쓸한 미소 걔는 날 몰라. You got that something 내가 잘 알아. 한숨 툭 같이 건너는 bridge.
น่ารัก
Day and night, I'm by your side. When I'm dancing alone, I'm not dreaming alone, I can feel it.
เดโท
두 번 다시 널 찬란한 순간을 느껴 feel it.
อู้ เพลงดี
몰라 몰라 너 따라 웃음 우연처럼 똑같은 dance move, yeah. Dancing alone, now I'm dancing alone, you should feel it.
โหแบบ มันทำให้ รู้สึกถึงเข้าถึงตัวเขาง่ายๆอ่ะ ไลฟ์สไตล์พวกเขาเลย
펀팅톡 아무 고민 없이 더 끈적인 니고 하얀 콩 한쪽씩 몰래 너랑 나랑 담아듣는 playlist.
อ๋อไอฟังเพลง
Day and night, I'm By your side.
ข้างหลังนะเนี่ย
When I'm dancing alone, I'm not dreaming alone. I can feel it. 두 번 다시 널 찬란 한 순 간을 느껴 feel it.
โอ้ ย beat เก็บ beat ดีเวอร์เพลงนี้ Dancing Alone ไง
몰라 나를 따라
หลาย part ก็คือจะเต้นคนเดียว
우연처럼 똑같은 dance move, yeah. Dancing alone, now I'm dancing alone, yes I feel it. Oh, yeah.
โอ้
Dancing alone, yeah.
เป็นตัวเขากันมาก
Dancing alone now, yeah. 딱 하나 약속할게 저 하늘 아래 지금 이
เพลงดีนะเนี่ย
춤추길 바래.
โอ้ bridge ก็ดี
See you dancing in the sky. 말 없이 난 불러 다들 떠나가도 내 편할게.
ขนลุก
너가 왜 미안해 오히려 너를 꼭 안아줄게.
ขออีกนิด
네 미소가 나에겐 기쁨 우연처럼 똑같은 dance move, yeah. Dancing alone, now I'm dancing alone, yes I feel it. Oh, yeah.
โอ้ยรับการเก็บ beat อะไรอย่างเงี้ยมาก ชอบชุดยายคนเมื่อกี้อะดูธรรมดาแต่แบบเป็นภาพจำอะ
Yeah. Dancing on my own.
งานภาพสวยเนาะ keep อะไรอย่างนี้ต่อไปเหอะเฮียนี่พออยู่กับเพื่อนก็ไม่ต้อง dancing ชอบชุดเซตนี้มาก ก็ไม่ต้อง dancing alone อะดี ดี ชอบ ชอบเลย ชอบเพลงนี้เลย KiiiKiii Dancing Alone ชอบ เพลงคือมีความเป็นเรโทรประมาณหนึ่ง แล้วก็มีเสียงก็คือเป็นแนวเรโทรนั่นแหละ แล้วก็มีการใช้เก็บ beat ตึง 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 แล้วก็ฟังง่าย จริงๆอ่ะเราแอบคิดว่ามันน่าจะต้องแบบ build beat เพิ่มขึ้นในแบบบท2อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะแบบทำให้รู้สึกว่าใจฟูมากขึ้น แต่ก็เข้าใจได้ เพราะเหมือนทุกๆอย่างมันก็ค่อยๆบิวบิวไปจนแบบไปเจอ part bridge แล้วก็ไปเป็น drop hook อีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยเป็น high hook อีกรอบหนึ่งในตอนท้ายก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมาก แล้วก็พอ drop beat แล้วเป็น hook ขึ้นมาแล้วแบบไม่มีเสียงดนตรีแบบ drop เครื่องดนตรีออกไปหมดอะคิดถึงเซกันยองไม่ใช่เหมือนนะคะ แต่ว่าแค่คิดถึงไว้แบบนั้น ซึ่งมันทำให้เราแบบขนลุกเลยในการฟังครั้งแรกแล้วก็เพลงดีมาก เพลงดีจริง ๆ แบบฟังใน everyday ได้เลยเผลอฉันชอบว่า I Do Me ฉันชอบมากกว่าเพลงนั้นอีกด้วยซ้ำไปอ่ะในการฟังครั้งแรกด้วยซ้ำไปเลยจริง ๆ คือน่ารักมาก ส่วนมิวสิกวิดีโอมันเป็นเรื่องที่แบบฉันรู้สึกว่าถ้า reaction KiiiKiii เนี่ยต้องพูดถึงเรื่องมิวสิกวิดีโอแบบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่างานมิวสิกวิดีโอเขาทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ นำเสนอความเป็นตัว member ที่แบบ nature เขาคือฉันไม่รู้ว่าประวัติแต่ละคนเป็นยังไงจะมีคนที่เต้นเต้นอันนั้นบัลเล่เต้นอะไรที่เป็นริบบิ้นอะหมุนมันนั้นได้ หรือมีคน blah คือเหมือนแทรกความเป็นตัวเด็ก ๆ เข้าไปให้รู้สึกว่าเขาดูน่าเข้าถึงเข้าถึงง่ายได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยใน part ต่างๆ การใช้ชีวิต blah ก็ยังดูมีความเป็นไอดอลอยู่เป็นผู้หญิงที่แบบเป็น the one and only อะนึกออกปะเออคือแบบมีแค่คนเดียวในโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นางถ้าอยู่ในที่นางรู้สึกสบายใจก็เต้นออกมาแบบ dancing alone จริง ๆ งานภาพ MV ดีมากชอบชอบมิวสิกวิดีโอของวงนี้มาก ๆ จริงๆ ฉันรู้สึกว่าอยากให้เขา keep ความเป็นธรรมชาติความ lively อะไรอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ lively มาก แต่ว่าคือรู้สึกได้ว่าการนำเสนอแนวปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย KiiiKiii ทำออกมาได้เริ่มชัด แล้วก็ถ้าเขายัง keep อะไรอย่างนี้ต่อไปมันคงจะดีมากๆ จริง ๆสำหรับเขานะ ฉันชอบ costume ที่ดูมีความเป็นธรรมดาธรรมดา แต่ว่าดูแบบดูคิดมาแล้วอะยิ่งใหญ่เซตเป็นชุดสีสีอะไรอย่างเงี้ยที่ในส่วนที่นางเล่นกันอะอันนั้นคือดูเป็นชุดธรรมดามาก แต่ว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกได้ถึงความแบบมันจะกลายเป็นชุด unique ถ้าเพลงนี้มัน mass อะไรอย่างเงี้ยมันดูแต่งตัวตามง่ายในการแบบจะเต้น cover อะไรอย่างเงี้ยมันดูแต่งง่ายอะนึกออกปะเออใช่ฉันก็เลยให้วายความรู้สึกแบบนั้นเลย ชอบจริง ๆ นะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะทุกคนกับการ reaction ก็จบไปแล้ว ก็ใครที่เป็นแฟนคลับของใครสองคู่นี้ก็คือสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ชอบเพลงไหนกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเฝ้ารอการ comeback direction ต่อไปของ KiiiKiii ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคนเอาใจช่วยฉันเอาใจช่วยมาก เดี๋ยวต้องไปฟังเพลงอีกรอบหนึ่งมันจะชอบเพลงเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ It's a beautiful girl. Na, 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 na.
Call me a beautiful girl, and I'ma let this body work. 'Cause when